สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ป้าปลาบุย
พ้อกันคือเก่าพี่น้องอยู่ขั้นน้อง
มาตึกปลาค่ะว่าพี่แอม
มาตึกป่า
ตึกปลาสุสาวแอมกิน
จะให้สาวแอมตึกแห
<laughs> ว่าไม่แอม <laughs> อยากให้สาวแอมมาโซซีมือตึกปลาให้เบิ่งอยู่
แม่น
เขาว่าแอม
ตึกได้หลายๆก่อนสิให้สาวแอมเฮ็ดให้เบิ่ง
โซสเต็ป
ผู้สาวบ้านน้ำมง
<laughs>
ตึกแห กินปลากับน้องๆมื้อนี้
เบิ่งปลาเพิ่นผู้ ปลาโต
ก็เลิกปะโถจ้ะ
บ่เลิกคือว่าจะลงในมื้อเช้านี่
ลงไปพูเป็นต้องรวยอยู่เว้ย
เบิ่งแต่คนสิหวานแห โอ้ <laughs> จักสิได้จักโตลองไปงมมึงดู
มันไกลโพดมันของไหม
เอ้ยมันบ่ได้ของหยังจักดี จะตึกแหบ่เป็นนะ
โอ้แกะเสือบ่วะ
แกะแล้วนะ
ปลาแตกหมดเลยหามเอ้ย โอ้ย ปลาตัว บ่ได้งุ้มแล้วคะแนนนี่ บ่ได้กินดอกเมื่อ
ผุนปลาเพิ่น ห่วยอุตส่าห์ถือกระเพาะกระไผ่ยังออกมานำ
<laughs> จะไห้
<laughs> อย่าหาวเถอะนะ
สลามอีก
ถารุ่นรอรุ่นสิได้จักโต
พวกกวมสลามชัด
น้ำเพียงคอพู
อย่าลุดเลยคะแนนนี้ก็จะคุบคุณเลย
ปุ๊บขึ้นมาแล้วนะ
สลาม ขาดว่าแต่แท้แห่บาน
คือบ่ไปตึกหมูไม้ซะ
ตึกอยู่ไสน้องโตบ่ โตมีน้องบ่
น่ะ น้องมะนาวได้แห่งเลย อย่าบ่แม่นตึกลุกอย่าเลย แต่ปลาจากโตได้
อย่าบ่ได้พ่อโตบ่ได้พ่อโต บ่ไปตาสิได้กินเด้นี่
เบิ่งแน่ว่าจะหูมีสลามเนี่ยนี่
โอ้ย
ขันแรกเอาแห่ขึ้นให้ได้ซะก่อน
ลงไปงมแม่แอม
ใครดอกมันบ่มีคนหลายสามคน กิน เนาะ
แม่น
ได้โตเดียวคนละโตสองโตก็อิ่มแหละ
เพ้อเพ้อเฮาบ่กินซำนะ
เลย มันบ่ได้โห
โอ้ยมันออกไปแหละ
ห่วย กูตายกันนะ
เบิ่งแต่คนตึกแฮพี่น้องเอ้ยตึกแฮก็จักเป็นหรือบ่ผู้ แก่มาไอ้แก่ยังขึ้นมาเลย
มันคือสลามเนาะ
ลงไปปลดแอม
ลงมาเหรอ
ลงไปพอดีตายลงน้ำ
คือตอนเด็ก
ต้องเฮคือก่อนได้อันนี้นะ ท่านได้อันนั้น
ไปดึงแม่แอมงาใหม่นะ
คือสิบู
หาเฮก่อน
เด้ถืออยู่ตัวหนึ่งสองโต
อืมจำมาพ่อแล้ว
โอ้ถึงสองโตสามโตโห เบิ่งโตปลาเพิ่นบัดนี้ ไปเอาแอมไปเอา
นี่
แต่ตอนแรกกูต้องเอาเฮออกก่อน
ทำไมมันเหลียวมาวะ
โอ้ยคาร์บอนเนียมมึงดอก
อ่ะใช่ใช่
โอ้ยมันสิฮักนี่นะผู้ไปอยู่ข้างผู้
น้ำกับโคตรเลิกปุย
หน่อยสาวแอมเพิ่นสิโซ่สเต็ป โดดน้ำน้องให้เบิ่ง
สงสารเนาะ
ตึกว่าติดสลาม
แอมแนมาแอม
ตามเราพูดเคยตึกคำตึก
สบายดีพี่น้อง
กูก็แล้วว่าน้ำจะบกก็ได้
ยังเฮิง
ดึงถึง
มื้อเช้าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกมื้อเช้านี่
เฮ้ย
ตกค่อยๆมันก็ตื่มกัน
ไปเบิดละป้า
ป้าแหขาดเบิดนะผู้
ครับ
เบิ่งสาวแอมหน่อยเพิ่นสิสไลเดอร์ลงมาให้เบิ่ง
คือหมามันเศร้า ป้าจู่จากลอยขอบโหนง โอ้ยปลาน้องไอ้ลีเนาะ
ก็เอาตัวมันใหญ่เด้
เอาปลาก่อนที่
โอ้ยมาไปเดี๋ยวปลานี่ เงี้ยก็ยังโคตรอยู่บ่ได้ น่าจะคือพูดหรือบ้าน
มันสีขาวให้อยู่ที่
ปุ๊บแล้วจะมีสลามบนเกลือปลา
ปิ่งปลาตำมะขุง
สุดยอดสุดยอดไปเลย
พุ่น
โซ่แล้วมันเตะโซ่
อ้าหูปลาเพิ่นกะ
ปลาได้เนี่ย
ปลาแหน่ะ มันออกเบิดเลย
บอกเลยว่าเอาปลาก่อน
ยันบ่ได้ปลาในหนอง
อืม
อืม
เอาลงเอาลงกลางเลยนะบัด นะแม่เนาะ
ขนาดอยู่ในแคบเยี่ยมถ่วมหัวเลย อย่างส่วนน้ำตึกลงกลาง
เอาปลาอยู่
คิดได้จังไดโอ้ได้เสย
โอ้โห เฮ้ย
ในหนอง
ถิ่มไปนั่นแหละ
ปลาอยู่ในน้องแอม มาเบิ่งโตปลาบัดนี้
สี่โตผมได้เด้อ
สีโตบ่
อิ่มไปแล้วปะยายะ
เหลือเพื่อแล้ว เบิ่งโตปลา
ข้าว เนี่ยใส่อยู่เลย
วะลงไปถึงได้จังหวะนั้น เด้นี่
สลามเพิ่นก็เฮ็ดเกิ่งเดิงอยู่พู
ต้นนี้อันนี้สามีได้ปลาครับ
บูดแนวใส่ก็คักขนาด
เออบัว
บัวไปเลย แน่วันนี้ปลดแหกับบ่ได้
ปลดแม่แอม
โอ้
ปวดบ่เป็นเด้อ
ได้เก็บเอาแม่ปลานะ
เดี๋ยวนะ ผ่าลงไปบาทแรกนะเจ้าเขาก็โตสลาม นะ
เสียเวลาปลดแหไปอีก
ก็ไม่จะเกิด พ่ออยากหายอีก ยุดว่าเละอะไรเนี่ย
กำลังปลดแหยังบ่ได้แล้วอยู่
ปวดแห 3 ชั่วโมงเลย
<laughs> นางแอมอยากก็ไปเจ้าเอาปลาเลย
จะเอาดูแล้ว อาจจะมา10 โตหนึ่งพ่อเนาะ
โอ้เอาอีก
เอาปลาแล้วเอาเมื่อบ่แอม
เออกินมือจะกินเนาะมึงว่า ฝนตกแห้งสู้ทางไหน
มากินเฮือนไผเฮือนมันแล้ววะพ้นสิตกบ่
ก็อย่าได้
โอ้ยตารางเที่ยงนะ
เบิ่งเบิ่งท้องฟ้า
เออเห็นกับอากาศดีของเนาะ
นี่
ชมวิว ชมวิวคันน้อง
โอ้ วิวว่าผูกฝนตกทั้งผู
คันน้องบ่แมน
อยู่ทางใด
หมอนี่ก็ปวดปลาเขาบอกเป็นโจ๊กเขาได้คุณเออ ดึงนั่นเลยนะมันค่าเหี่ยงมันสื่อ
ไปดึงเอาหัว <laughs> หัวมันสิขาดแล้ว
เบิดแน่กัน
ปวดตาผมเห็น
น่ะมาบ่เอาจับได้ตัวนั้นนะ
เอ๊ะโมแมนพวกของ
เก็บเอาแม่แอมนะ
ปลาเนี่ยไม่ใช่ เสียหายนะเมื่อกี้สั้นได้บาทเดียวมันชิปก็ได้สัก
ไปไปไปตึกนะ
แล้ว
คนจะมาเลยเนาะ
โอ้หันมาซะเนี่ย ไพ่กระดังกับปีงเราเด้อ
อืม หามเตาไปตลาดเพียงผูพักกะ เบิ่งพัก
พักเติมนะอันนี้พักกินก็ต้องมาหุงกันดิ
อืม
ผักสลัด
ฟักสลัดทันดิ
ผักบัว
ฟักบัวทันดิ ฟักปลอดสารพิษแต่บ่ปลอดสารเคมี
<laughs>
ไอ้โมไปเลย
บ่ฮู้
อยู่นะ
อยู่ตัวก่อนตีหมอนี่ก็ได้
คนเรามาแล้วเอาเต็มถ่ายเต็มคันเลยเด้อ
ลงไปอีกแล้วรอบสอง
ยังก็แอมจะหายตัวคัน ฝนตกนะ
ฝนตก
<laughs> ฝนตกอย่างให้น้ำเต็มไหเต็มคันแอมวะ
น้ำเลิกอะไรพี่น้องเอ้ย
ถ่วมหัว
ยังไม่ได้โตก็จะบานพุ่นไปหาเด็กขึ้นแก่ผูกปลามันอันนั้น
แม่นแจ้น่ะ
เจนี่เบือกอันนั้น
สลาม มันมีสลาม
หายกากบานนี้บ่ได้พ่อโต
<laughs>
ลองเบิ่งเสือมีตาราง อย่างโตเบ็ดอยู่
น้องเพิ่นก็กว้าง กว้าง กว้างกว้างเลิกเลิก
หูเย็นจ่อยๆมาเลย
โอ้
เลิกบ่จักนี่ พูน แหงหวานเขาในมองนั่นหวานนี้
แรกมันจะเป็นยังไงนะซื่อๆ พักบกซื่อ อ่ะอย่างเดียวนะ กินกับกินแหละนาวเลย
อันไหน ญาติบ่พอจักโตอยู่นี่ ผูป่า
เลยยังคืออยู่แถวฝุ่นแค่นี้
อ่ะมันก็อยู่แถวสลามแล้วมันอยากเห็นให้เจ้าหาย
อันนี้ก็สลามไปได้ละ
โอ้ยได้แล้วตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนั่น ไปเก็บแอม
หามันได้ว่า
โอ้ยเดี๋ยวตัวเดียวหนึ่งเผื่อสิปลดอีกได้นะ
โอ้ยตัวเดียวดีเรา เนาะ เฮ้ยถูกไปนี่
<laughs> ไปเก็บแม่แอม อยู่เหงาตาลผู้ <laughs> สองโตผู้ยังออกแอม
เดี๋ยวขึ้นก็ได้นี่มองนี่
ว่าอย่ามันไหลลงคือเก่าเนาะ
หาเนี้ย
เผื่อสิตึกได้ตัวหนึ่ง
เอามาเดี๋ยวเสาเอาตาหกหก
เหมือนว่าป้าอุมีดอก
ป้าน่ะบ่อึดแต่ตึกบ่ได้
มันอยู่เลิก
อันนี้ให้เขาบู
เอาเฮียไปใส่จอมเฮียใส่
ล่าสุดได้ปลดแหอีกแล้ว
โอ้ปะเนี่ยได้ปลดคือ ปุ๊บคือ
ฝุ่นสาวแอมเพิ่นเขาไปเก็บปลาอยู่เหงาตาลผู้เขาก็หมุนลงมาได้
เกิดสิบุญเอาบ่ได้มันเขาขอได้ผูกอันนี้ก็เต็มเบิด
<laughs> บางยาเป้บ่
อะไรบัวนี่ก็เนี่ยนะช่วย
กำลังสิหวาน เทื่อที่สามพี่น้องสิได้หรือบ่ ไปรอลุ้นนำกันบัดนี้
เฮ้ยกันเอาลูกลูก
มือกล้องเพิ่นก็สิไปอยู่ข้างพุ่นแหละบัดนี้
ไม่โตดอก
สิได้อีกบ่นี่
แล้วบอกตัวค่ะ
ล่าสุดบ่ได้พอโต
ตัวแหละนี่นะเราเนี่ยว่า
ป้าเบิ่งลมพี่น้อง
ฝนอยู่มาแหละ
พ้นกสิมาพอพ้นบาดนี้ เอ้าชมวิว กินข้าวอยู่เที่ยงหน้า บรรยากาศชิวๆเราอะ บาทที่สี่ป้าลมก็มาแห้งบาดนี้ ได้อีกบ่
ได้ครับ
บ่ได้อีกเลย
หนาว
แน่ปลากระยานแหละบาดนี้
ปลากลาง
ปลามันอยู่กลางผู้บาดนี้นะ ลมก็แห้งโพด พอแล้วบ่จัก
เข้าแล้วบอกพี่
เอามาพี่แอม โอ้ย ลมกระทึนทึนบาดนี้
หมดเลย
อากาศที่หนาวมาอีกแล้วนี่จากเอียง
นี่รถตู้กูสู้อยู่น่ะ
<laughs> ฝนตกแล้วเหรอวะ เอามาตรวจสอบดูปลาน่ะ เบิ่งโตปลาพี่น้อง
ลบลบน้องเอ้ย
โอ้ เบิ่งสารรูปส่งสาวแอมเพิ่นหมุนเขาไปเอาปลา เอาซื้อ
เต็มเบิดเลย
เสือเฮาส่งเฮาก็เต็มคือกันนั่นแหละ
จบคลิปนี้ อ๋อนี่พร้อมแล้วจากเลยพี่น้องหนาวเด้อ
หนาว
พอรักคลิปหน้าสบายดี
โอ้ยฝนกระตกพอฝน
หยุดหยุดหยุดไว้ทำไม